วันนี้ ก็ขึ้น8ค่ำเดือน11วันพระหน้า ก็เป็นวันสุดท้ายแห่งการ จำพรรษา คือ ฤดูฝน แต่คนส่วนใหญ่นี่จะไม่ค่อยเข้าใจ ใช้คำพูดว่าออกพรรษา พระจะออกพรรษาแล้ว คือพรรษาเนี่ยแปลว่าฤดูฝน พระนั้นออกจากฤดูฝนไม่ได้นะ เรื่องของธรรมชาติฤดู ฤดูฝน หนาวร้อนฝนเป็นฤดู ไม่ได้ออกจากฤดู พรรษาเนี่ยคือฤดูฝน แต่เราใช้ศัพท์กันไม่ถูกเองว่าพระออกพรรษา ทีนี้ ถ้าดูความหมายแล้วเนี่ย มันไม่ชัด ต้องบอกว่า พระภิกษุ ออกจากการจำพรรษา คำว่าจำพรรษานี่เป็นเรื่องของบุคคลแล้วทีนี้เป็นเรื่องของพระ จำบ้างไม่จำบ้างแล้วแต่กรณีแต่พระวินัยบอกว่าต้องจำ ถ้าหากว่าจะอยู่จนในฤดูฝนแล้วก็ นะ15 ค่ำหน้าเนี่ยจึงเป็นวันสุดท้าย ของการอยู่จำพรรษา3 เดือน <coughs> ถามว่าพรรษาหมดได้ยัง ยังใช่ไหม เพราะว่าฤดูหนึ่งเนี่ยมีกี่เดือนนะ4 เดือน3 ฤดูเท่าไหร่12 เดือน นะเห็นไหม ก็เรื่องนี้บางทีก็คือเอาเข้าใจกันเองนะแต่ภาษาไม่ชัดเจนเรานิยมแบบนี้ ดังนั้นบอกไว้ให้รู้ว่า นะ15 ค่ำข้างหน้าเนี่ยนะขึ้น15 ค่ำเดือน11วันนั้นจะเป็นวันสุดท้ายเลยของการจำพรรษามีการทำบุญ วันพระถือว่าเป็นวันพระที่สำคัญเพราะเป็นวันพระ ปวารณา ของพระ มีพิธีสงฆ์เรียกว่าพิธีทำปวารณา พระประชุมกัน นะมีการสวดปวารณาแทนปาติโมกข์ปกติใน15 ค่ำนะสวดปาติโมกข์ จะสวดปวารณา แล้วทำปวารณาคือ แต่ละท่าน นะ ก็บอกแก่สงฆ์ บอกว่าขอปวารณากับสงฆ์ นะถ้าเห็นได้ยินรังเกียจนะในโทษผิดเล็กๆน้อยๆใหญ่ก็ตามถ้าเห็นแล้ว ให้เตือนได้ให้บอกได้แนะได้ เป็นการปวารณาตัว ถือว่าใจกว้างนะ ตอนเช้าก็ได้พูดมาบ้างนิดหน่อย ว่าที่ทำได้อย่างนี้ ถ้าคนไม่เคยเจอกันเลยเนี่ยอยู่ดีๆมาเจอกันเนี่ย เขาจะได้เห็นโทษไหมเห็นความผิดไหมก็ไม่เห็นนะ ได้ยินไหม นะหรือว่ารังเกียจใน พฤติกรรมบางอย่างเนี่ย จะไปรู้ไหมเพิ่งเจอ บางคนบอกว่าเอ้าเนี่ย จะจากกันแล้วเนี่ยหลังจาก การอยู่จำเสร็จแล้วกฐินเสร็จแล้วก็จะต่างคนต่างไปแล้วจาริกไป จะไปทำทำไม อนุญาตเพื่ออะไร บางคนเข้าใจอย่างนี้นะ จะอนุญาตให้เพื่อนเตือนทำไมให้สงฆ์เตือนทำไม แนะทำไมบอกทำไมอนุญาตเขาทำไมเดี๋ยวก็จากกันแล้ว คือก่อนจะจากเนี่ยอย่าค้างคาใจ อยู่ด้วยกัน3 เดือนเนี่ยแน่นอนใช่ไหม ได้เห็นนู่นได้เห็นนี่ ฟังนู่นฟังนี่คุยกันไปคุยกันมาคนนั้นคุยกับคนนี้ ก็อยู่ด้วยกันจำพรรษาด้วยกันนี่ ก็เห็นพฤติกรรมได้ยินเรื่องราว เกิดข้อรังเกียจกัน เรื่องนั้นเรื่องนี้ ปรับความเข้าใจกันก่อนที่จะจากกัน ไม่ค้างคาใจคราวหน้าได้เจอกันเนี่ยก็จะ ได้ รู้จักสนิทสนมกันเหมือนเดิมไหม เพราะเรื่องเหล่านี้ถ้าหากว่าไม่รีบแก้ไขนะพอนานไปนี่มันต่อไม่ได้มันไม่ติดต่อไม่ติด คือถ้าไม่รีบพูดกันเมื่อข้องใจใช่ไหมถ้าไม่เปิดโอกาสให้เพื่อนพูดเนี่ยนะ แล้วถ้าหากเราลองนานไปสิ จากที่เคยเล่าเรานะมันแตกนะ มันแยกออกจากกันนะเหมือนอะไรเหมือนถ้วย นะเหมือนจานอะไรเงี้ยกระเบื้องถ้วยอะไรที่มันแตกกระเบื้องจานกระเบื้องถ้วยอะไรที่มันแตกกันนะ มันร้าวยังพออยู่ได้นะแต่ถ้ามันแตกแยกจากกันนะ ถ้านานไปมันแตก พอแตกไปเนี่ยแต่ละบุคคลนะแตกกันไปแตกกันไปมันก็แยกกลุ่มแยกกลุ่มแยกก๊ก แบบชนิดที่ว่าไม่เข้ากันไม่ไปมาหาสู่ไม่เยี่ยมเยียนกันแล้วก็แยกแตกแยกกันไปแล้วนี่ เนี่ยทำนองนี่เลย บางทีเรื่องเล็กน้อยๆถ้าเราไม่ได้คิดไกลก็ว่าทำไปทำไม เดี๋ยวก็ออกพรรษาต่างคนต่างไปต่างคนต่างอยู่ไปไหนแล้วไปทำทำไม ถ้าเราใช้ความคิดนะ มันต้องคิดต้องพิจารณาเนาะมันจึงจะเกิดความรู้ความเข้าใจเนาะ ปัญญามันจึงเกิด ใช้ความคิด เนี่ยเอาไปใช้กับชีวิตนะของเราเนาะ นะเรื่องราวของเรานะชีวิตความเป็นอยู่ ในครัวในเรือนอะไรนะ ใช้ความคิด ทำไมมันจึงมีความไม่ลงรอยมันมีความ ร้าวฉานทำไมมันจะแตกไม่แตกแหล่แล้วเนี่ยมันจะไปแล้วมันจะพังทำไมเป็นอะไร ถ้ารีบแก้ไข มันมีโอกาสที่จะไม่แยกจากกันนะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องสนิทเป็นเนื้อเดียวกันก็ได้เพราะต่างคนก็ต่างมีชีวิตของตัวเอง ก็มีจุดยืนมีความเชื่อมีความ อะไรที่เป็นของตัวเองก็ไม่จำเป็นจะต้องมาเป็นเนื้อเดียวกันในทุกเรื่องหรอก เราแสวงหา จุดที่อยู่ร่วมกันได้ เราแสวงหาจุดที่อยู่ร่วมกันได้นะ หาให้เจอ ว่าการอยู่ร่วมกันเนี่ยมันมีอะไรที่ผูกกันไว้ได้ สามัคคีกันได้ แสวงหาจุดร่วมนะ จะสงวนความต่างความคิดความเชื่ออะไรเนี่ยมันก็ไม่ใช่แปลกอะไร เพราะเรามีความคิดเป็นของเราเองแต่ไม่ไปเบียดเบียนใครไม่ทำร้ายใคร เราสงวนเอาความเชื่อความคิดส่วนตัวของเราไว้ก็ได้ ตราบที่ไม่ไปทำร้ายไปเบียดเบียนใคร นี่เป็นหลักการการอยู่ร่วมกันของสังคมเนาะ เอาละสั้นๆไม่ต้องยาวเนาะเรื่องแค่นี้เรื่องปวารณา แต่วันนี้ จะยกธรรมอย่างหนึ่งซึ่งทุกคนเนี่ยต้องรู้จักถ้าไม่รู้จักเหมือนคนที่ลอยคอ ต่อให้อยู่บนเรือด้วย นะ แต่ในสูตรท่านบอกเหมือนคนลอยคอ ให้สอดคล้องกันในสูตรหน่อยก็คือคนลอยคอกันแล้วกัน ไม่ต้องไปคนอยู่บนเรือ ในบางที่ก็อาจจะเหมือนคนที่อยู่ในเรือเนาะเขาเทียบ อยู่ในเรือที่ไม่รู้จักเป้าหมายว่าอยู่ทางไหนและไม่มีแนวทาง แล้วก็แล่นเรือไปถามว่าจะไปไหน ก็รออับปราง เท่านั้น ไม่ถึงที่หมายคือไม่ประสบความสำเร็จ แต่นี้จะพูดถึงว่าเอาเหมือนคนลอยคอในน้ำลึก คนที่ไม่รู้จักธรรมที่จะว่าเนี่ย ถ้าไม่รู้จักเลยเหมือนคนลอยคอ คือไม่มีเป้าหมายไม่มีแนวทาง ไม่มีวิธีการนะ ที่จะไปสู่ เป้าหมาย เพราะไม่มีเป้าหมายไม่รู้เป้าหมายของชีวิตคืออะไร ก็อยู่ไปวันๆหนึ่งตามสภาพ นะคฤหัสถ์บรรพชิตอยู่ไปวันวันนึง ไม่มีเป้าหมายอะไรไม่วางเป้าหมายเอาไว้ชัดเจน แล้วก็ไม่ศึกษาหาแนวทางที่จะไปสู่เป้าหมายนั้นนะ แล้วไม่ว่าใครก็ล้มเหลวหมดอ่ะ ไม่เลือกว่าจะใส่สีอะไรนะ จะสีอะไรก็แล้วแต่นะสีขาวสีเหลืองสีกรักสี อะไรก็แล้วแต่นะ จะสีดำสีไม่สีคล้ำสีไม่คล้ำสีสดใสสีทโมทเมอะไรก็แล้วแต่นะ มันไม่เกี่ยวกับสี นะ เกี่ยวกับ จิตเกี่ยวกับความคิด นะ แล้วต้องคิดให้ได้คิดให้เป็นคิดแบบคนมีความรู้มีหลักการ และความรู้ที่ว่าเนี่ยเรามีธรรมที่บอกธรรมอย่างหนึ่งนั่นก็คืออะไรนั่นก็คือ ไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์เนี่ยไม่รู้ไม่ได้ ถ้าไม่รู้เนี่ย นะมันก็เหมือนคนลอยคอ เพราะการได้รู้ไตรลักษณ์ ก็เท่ากับว่าเราเนี่ยมองเห็นความจริงของชีวิต การมองเห็นความจริงของชีวิตเนี่ย ก็คือการเห็นไตรลักษณ์นะความจริงของชีวิต แล้วถ้าไม่สนใจไม่ศึกษาไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร เราก็เป็นไปด้วยความ เขาเรียกว่าเป็นไปแบบว่าไร้เป้าหมายไร้ทิศทาง ไร้เป้าหมายไร้ทิศทางที่จะ ไป ที่จะไปถึงสิ่งที่เป็นความต้องการปรารถนาคือความสำเร็จเนี่ย ที่นี้นี่ <coughs> เมื่อไม่รู้จัก นี่ การใช้ชีวิตของเขาเนี่ยทุกคนเนี่ยเชื่อว่าทุกคนต้องดิ้นกันหมด ก็ดิ้นกันแต่ละอย่างนะทุกคนดิ้นกันนะไม่มีใคร นอนรอวันตายดิ้นอย่างนั้นนะดิ้นผิดดิ้นถูกสุจริตทุจริตก็ดิ้นกันไป ความดิ้นในที่นี้ก็คือไม่ยอม คือความไม่ยอมก็มีความพยายามที่จะไปดิ้นไป แต่บางคนก็ดิ้นแค่ว่าแค่ปากแค่ท้องนะ ดิ้นไปแค่ปากแค่ท้องนะ บางคนก็ไปเพื่ออะไร เพื่อฐานะ นะฐานะของเขาจะมั่นคงดีแบบไหนเขาก็ดิ้นไปหาฐานะอันนั้นนะ ฐานะที่ดี เพียบพร้อมไปด้วยปัจจัยสี่ เครื่องอุปโภคบริโภค ถ้าไม่ไปนึกถึงว่าคนที่ดิ้นไปแบบไม่รู้ทิศทาง คงลำบากน่าดูเลยนะ แล้วระหว่างที่ดิ้นกันไปก็ไม่ได้ไปคนเดียวก็ไปกันเป็นกลุ่มไปกันด้วยกันทั้งหมดนี่แหละ ใครอยู่ใกล้ใคร ก็พยายามที่จะ เขาเรียกว่า เปิดทางกับตัวเอง ได้เปิดทางให้ตัวเองเนี่ย ก็ต้องทำให้เพื่อนเนี่ย มันเป็นคู่แข่งไม่ได้ ไปด้วยกันก็ไม่ได้ไม่ยอมให้ไปด้วยกันนะ อยากจะเปิดโล่งเอาไว้โล่งเอาไว้ให้ตัวเองไปคนเดียว นะ พวกอยู่ข้างๆพอไปด้วยไม่ได้นะไปด้วยกันไม่ได้นะต้องพยายามกันไว้กันไว้ นะเสือกใสผักใสไล่ส่ง ถ้าเขาไปข้างหน้าก็ดึงเอาไว้ ถ้าเขาไล่ตามหลังมาก็ยันเอาไว้ให้ไม่ให้ตามทัน ถามว่าลักษณะอย่างนี้เป็นอะไรก็ความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัวไปโยงกับอะไร เพราะไม่เข้าใจอนัตตา เห็นไหมดิ้นแบบนั้นนะดิ้นแบบนั้นนะ ดิ้นไปด้วยเป็นไปด้วยความเบียดเบียนกันทำลายกัน แล้วก็ไม่รู้จะไปมันยังไม่เห็นด้วยนะว่าอะไรข้างหน้ามันจะมีอะไรก็ไม่รู้รู้แต่ว่ามันน่าจะดีพอใจจะไปถึงตรงนั้น ว่ามันของวิเศษอยู่ตรงนั้น ตั้งความรู้สึกไว้ในใจไว้นะเดี๋ยวจะไปหาของวิเศษ แต่ใช้วิธีการที่ทำลายกัน เบียดเบียนกัน ก็ยากลำบากด้วยกันนั่นแหละนะ เหมือนกับลอยคออยู่ในน้ำด้วยกันนะ อยู่ใกล้ๆกันไม่ได้นะกดเพื่อนเลยนะ กดเพื่อนไว้ กลัวเพื่อนจะหายใจได้หรือไม่ อย่างเนี้ยส่วนใหญ่เราก็เป็นกัน อย่างน้อยที่สุดใจเป็นนะแต่บางคนก็ไม่ถึงขนาดว่ารู้อำนาจกิเลส ไม่ไปทำจริงๆอะ แค่ว่าคิด นะคิดเบียดเบียน แต่ไม่ถึงก็ลงมือใช่ไหม บางคนนะหยาบที่ หยาบ พอใจหยาบนะเข้ามันก็ทำมาทำนะโดยวิธีการที่เขาเรียกว่าเบียดเบียนกันนั่นเอง ไม่มีศีลธรรม ดิ้นแทบตายนะผลสุดท้ายจมหมด ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรเลย มันมีแต่ความว่างเปล่า ไอ้ที่บอกว่ามันจะเป็นของวิเศษอะไรพอไปถึงจริงๆก็ไม่เห็นมันวิเศษอะไร ไอ้ตอนไม่มีแหมเหมือนกับจะมันวิเศษเหลือเกินนะ อยากจะได้จะเป็นจะตาย เอาง่ายๆก็แล้วกันนะของบางสิ่งบางอย่างเครื่องใช้ไม้สอยนะไม่อยากจะได้จังนะ ดิ้นทุรนทุรายจะไปหามาให้ได้ เอ้าอยู่ด้วยกันไม่ทันไรเลย มันกลายเป็นของอะไรหรือวางเดคิขะไป ไอ้สำคัญก็คือว่า มันต้องลงทุนเนาะ แล้วทำยังไงทุนนะเอารับกรรมไปทำกรรมไว้นี่รับกรรมไปทำทุนอะไรไว้นะ นี่ เพราะฉะนั้นความไม่รู้เนี่ย ความไม่รู้ไม่มีความอบรมจิตตัวเอง ไม่รู้จะเอาอะไรมาอบรมจิตตัวเอง ไม่รู้จักอบรมจิตตัวเองคอยแต่อบรมคนอื่น ธรรมดาต้องอบรมจิตก่อนนะจึงอบรมคนอื่นนะ การสอนธรรมเนี่ยการจะบอกใครคนนั้นดีอย่างนั้นดีตัวเองต้องดีไง บางทีจะดีเท่าไหนก็แล้วก็ต้องดีแล้วเนาะ ก็ต้องดีแหละอย่างน้อยที่สุดก็ดีก็ปรารถนาดีนั่นแหละ แต่จะดีจริงๆนะแต่จริงๆอาจจะให้ดีอย่างพูดทั้งหมดนะต้องเข้าใจก่อนนะ ถ้าพูดถึงอธิบายเรื่องนิพพานเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นได้นิพพานนะ เดี๋ยวจะหาว่าได้นิพพานนั่นมาพูดนิพพาน เราพูดในวิชาการศาสนา เป็นความรู้ที่ควรรู้ เราต้องรู้อยู่แล้ว เหมือนเราจะไปที่ไหนเราต้องรู้แผนที่เคยเล่าให้ฟังนะ เราจะไปที่ไหนเราต้องรู้ทางไป ไม่ใช่มืดตึ๊บมืดตึ๊บเลยมองไม่เห็นอะไรเลยบอกจะไปเล่นจะไป ไปตรงไหนก็ไม่รู้มีแต่ป่ามีแต่รกชัด ไม่รู้ทางเลยไปทางไหนทางแยกมากมายไปไม่ถูก ไม่ได้เราต้องศึกษาทาง นั้นการศึกษาทางไปเนี่ย เอามาเทียบกับการเรียนธรรม นั่นการเรียนธรรมเนี่ยฟังให้มากฟังแต่ต้นจนจบ ฟังเนี่ยฟังแต่ต้นให้จบนะ เหมือนการดูหนังดูละครเอาเทียบอีกเอาแต่ดูตั้งแต่ต้นเรื่อง จะจบอวสาน อย่างเนี้ย มันรู้ถึงเรื่องราวเป็นอย่างไร ดูไปหน่อยนึงไปดูตอนจบ หรือดูแค่ตอนจบไม่ดูตอนต้นกลางหรือดูแต่ตรงกลางต้นและปลายไม่ได้ดูตอนอวสานก็ไม่ได้ดูมันไม่มีอรรถรส ดูแต่ต้นจนจบ ว่าเขาดำเนินเรื่องไปอย่างไร และจะไปจบที่ไหน นั้นการเรียนธรรมเนี่ยฟังให้เยอะฟังให้มากเข้าไว้ อธิบายธรรมะเนี่ย มาค้างๆคาๆก็ไม่ได้ อธิบายเบื้องต้นอย่างไรท่ามกลางเป็นอย่างไรจนถึงที่สุดเป็นอย่างไรก็ต้อง เล่าสู่กันฟัง ถ้าจะรอหากับโอ้หาพระอรหันต์มาพูด จะรอพระอรหันต์มาพูดเรื่องพระอรหันต์เรื่องนิพพาน แล้วดูได้ไงใครเป็นอรหันต์ แล้วเรามี อะไรไปวัดเหรอมีประหลอดไปวัดไหม ไม่ได้ อันนั้นมันนอกประเด็นมันไม่ใช่ประเด็นที่จะต้องรอแบบนั้น เหมือนคน เอาอีกเรื่องเปรียบเทียบ คนอะ ป่วยจะตาย นะป่วยจะตายเลยเหมือนกับมีลูกศรแทงหัวใจ ไม่ยากตายเนาะแทงหัวใจ เสร็จแล้วไปหาหมอนี่ พอหมอจะมารักษาว่าไงหมอ ต้องถามหมอก่อนนะยังมีแรงพูดอีกนะป่วยเจ็บจะตายมีแรงถามหมอเนาะ หมอจบที่ไหนมาในสถาบันไหนเนี่ย จบมาทำอะไรเนี่ยเคยผ่าคนบางอย่างนี้ผ่าตัดมากี่ครั้งแล้วเนี่ย ซักไซไล่เรียงกันนะ ผ่าเคยตายมากี่คนแล้วนี่ หาอยู่นั่นเลยจะหาหมอที่ชั้นเยี่ยมที่สุดผ่าแล้วไม่เคยมีใครตายเลยหายทุกคนอะไร ไอ้ตัวเองอ่ะ มันจะตายอยู่แล้ว คือจริงๆอ่ะ หมอมันก็มีหลายชำนาญหลายทางเนาะหมอนู่นหมอนี่เนาะ เอาไม่จำเป็นจะต้องรักแบบไม่หายสนิทเลยมันก็มีหมอหลายคน ใครเคยไปโรงพยาบาลก็รู้นะไปรักษาตรงนี้ไปหมอนี่นะเดี๋ยวไปอีกหน่อยไปต่อหมอนู้นนะแหมกระจายรายได้กันดีจังเลยนะหมอทุกคนรับงานหมดเลย จริงๆแล้วมันเป็นระบบของเขา ว่าคนนั้นทำถนัดตรงนี้ก็ทำไปพอจบตรงนี้แล้ว นะ ก็เปลี่ยนไปหมอนั้นหมอนั้นถนัดทางนั้นก็ไปอีกอย่างเงี้ยนะเรื่องนี้คงจะรู้จักกันดี ดังนั้นเนี่ยการที่เรา ฟังธรรมเรียนธรรมอะไรเนี่ย ให้ได้ความรู้เถอะ ที่ไหนก็ได้ใครก็ได้ให้มีความรู้ แล้วถามว่าจะรู้จริงหรือเปล่าเอายังไม่ต้องเชื่อ ไม่ต้องเชื่อว่าจริงหรือเปล่า ฟังไปคิดไปพิจารณาไปเราไปลองทำดู ลองไปฝึกฝนดู ถ้าเป็นธรรมะจริงแล้วก็ทำแป๊บเดียวรู้แล้ว นะทำนิดเดียวแล้วรู้แล้วว่ามันใช่ไม่ใช่ มันเย็นมันสงบลงอย่างน้อยๆไม่ต้องเยอะก็ได้เอาน้อยๆก่อนเราก็รู้แล้วใช่ไหม เมื่อเรารู้แล้ว ก็แน่นอน นะความรู้นี่แหละ จะเป็นสิ่งที่ เปิดโลกให้เราเข้าใจได้ ไม่ใช่มืดมิดสนิทอยู่อย่างนั้นนะ ดังนั้นแล้ว เราศึกษาในเรื่องที่ควรศึกษา ศึกษาไปนะธรรมะเนี่ยเรียนรู้เข้าไว้ให้เยอะ ฟังเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดเมื่อฟังไปฟังไปก็จะเข้าใจไปตามลำดับนั่นแหละ ฟังไปพิจารณาไปฟังไปพิจารณาไป ในที่สุดแล้ว ความรู้ของเรานี่จะทำให้เรารอด เราจะมองเห็นเป้าหมาย นะเราจะมองเห็น แนวทาง แล้วเมื่อเราเห็นอย่างนี้ถามว่าจะไม่ใส่ความเพียรเข้าไปเลย แน่นอนนะเห็นเป้าหมายเห็นหนทางมันชัดเจนแล้วว่าได้แน่แน่สำเร็จแน่แน่เราก็ใส่ความเพียรเข้าไป ไปอย่างฉลาดด้วยนะเพราะเรามีปัญญาแล้ว เราเข้าใจสภาพของความเป็นจริงอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วนี่ เนี่ย ด้วยปัญญารู้เห็นด้วยปัญญาเรารู้จักแนวทางเรารู้จัก แนวเรารู้จักเป้าหมายรู้จักแนวทาง และเพียรอะไรเพียรเท่าไหร่มันจึงจะไปได้ นี่อย่างนี้นะ ดังนั้นแล้วเนี่ยชื่อว่าคนที่กำลังจะจมเนี่ย เขาเรียกว่าใช้ความเพียรเป็น ใช้ความเพียรถูก เมื่อใช้ความเพียรเป็นใช้ความเพียรถูก จะไม่จมก่อน ด้วยความที่ตัวเองนั้น ทะยานสุดขีดแล้วหมดแรงจมตายจมน้ำตาย เรารู้จักเลี้ยงประคับประคองชีวิตไปให้ถึงเป้าหมายในที่สุด ความสำเร็จของชีวิตของเราตรงไหนก็ตามเราจะประคับประคองไปให้ชีวิตมันอยู่ได้มันเดินไปได้ ทำมาด้วยความฉลาดด้วยความรอบรู้เข้าใจ มันถึงได้มันสำเร็จได้ ดังนั้นถ้าจะเพียรอย่างสุดขีดเร่งความเพียรก็ต้องปัญญามากจริงๆนะต้องเข้าใจด้วยนะ ไม่ใช่เพียรหนักแบบคนไม่รู้อะไร เหนื่อยแรงเปล่า เพราะไม่รู้จักทั้งเป้าหมายไม่รู้จักทั้งแนวทางวิธีการ นะฝากไว้ศึกษาดูนะว่าการศึกษาเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา นะ ว่าจะมีประโยชน์นะ แน่นอนความไม่เที่ยงเนี่ย นะตอนเช้าก็พูดไปบ้างนิดหน่อยแล้วความไม่เที่ยงเนี่ย มันคือธรรมชาติ ถ้ามันเที่ยงมันจะไม่มีอดีตไม่มีปัจจุบันไม่มีอนาคต เพราะ มันไม่เที่ยงนี่แหละ นะเพราะมันไม่เที่ยงนี่แหละ เราจึงได้โอ้มันอดีตนะเนี่ยปัจจุบันนะเนี่ยอนาคตนะเนี่ยแล้วมันไม่เคยหยุดนิ่งนั่นเองมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานั่นแหละอนิจจัง ดังนั้นถ้าใครคิดว่าจะดำเนินชีวิตให้ไปให้ดีแล้ว ในท่ามกลางที่มันไม่เที่ยงนี่แหละ เราจะเกาะกระแสปัจจุบันไปกับมัน ไม่เที่ยงก็ไม่เที่ยงนี่แหละจะเกาะกระแสปัจจุบันไปกับมัน เราจะคว้าได้ในตอนที่เป็นปัจจุบันเท่านั้น ถึงที่สุดแล้วจบก็จบ เหตุเกิดขึ้นแล้วดับลงเพื่อผลเกิดเข้าใจตรงนี้นะ เหตุเกิดขึ้นเมื่อเหตุไม่ดับจะไม่มีผลเราทำเหตุเหตุนั้นดับลงวิถีจิตที่เป็นเหตุดับลงวิถีจิตที่เป็นผลผลและวิบากก็เกิดขึ้น มันดับเพื่อให้ผลเกิด เหตุดับเพื่อให้ผลเกิด โสดาปัตติมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคอรหัตมรรคดับลงเพื่อให้โสดาปัตติผลสกทาคามิผลอนาคามิผลอรหัตผลเกิดขึ้น ถ้าเราเข้าใจแล้วเกาะกระแสไปกับมันนี่ไม่เดือดร้อนไม่จมน้ำตายด้วยเราจะไปได้จนถึงที่สุด ทั้งหมดเป็นกระบวนการ เป็นกระบวนการกลไกในธรรมชาติไม่ได้ เป็นเราไปบังคับ เราตั้งเหตุเราจะได้ผล มันเป็นกระบวนการธรรมชาติอยู่แล้วนั่นเองนั้นศึกษาเรื่องนี้ให้ดีเนาะ ศึกษาให้ดี ดังนั้นก็ฝากไว้พิจารณาดู ก็วันนี้ก็จะใช้เวลา ไม่มากนักเนาะ ไปพิจารณาต่อดูถึงเรื่องธรรมะที่เราได้ศึกษาแล้ว เราจะไม่จมน้ำตายนะเราจะขึ้นฝั่งได้ ฝั่งแห่งความสำเร็จฝั่งคือความสำเร็จได้ สำเร็จอะไรก็ต้องสำเร็จแหละนะตามที่เราตั้งใจ ต่อไปก็นั่งเจริญจิตตภาวนา10 นาที